เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง กาละเทวินดาบส มาขอชม พระราชกุมาร ของ พระสิริสุโธทนะ ก็ปรากฏเหตุการณ์อันอัศจรรย์ มีรอยพระบาทของ พระ เจ้าพระราชกุมารน้อยนั้นไปปรากฏอยู่บนชฎาของ กาลเทวินดาบส เป็นเหตุอันอัศจรรย์ ทำให้ กาลเทวินดาบสนั้น ตรวจดูด้วยฌานด้วยญาณ ของดาบสเองก็ทราบว่าโอ้โห ราชกุมารนี้ จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน ก็จึง ทั้งหัวเราะและก็ร้องไห้ เพราะคำนวณเวลาดูแล้วเนี่ย อายุตัวเองขนาดนี้แล้วเนี่ย กว่าที่พระราชกุมารจะเสด็จออกบวชนี่คงจะสิ้นชีวิตไปก่อนแล้ว ก็จึงไปบอกกับนาลกะ ญาติซึ่งเป็นลูกของน้องสาว ก็เป็นหลานแล้วนะ ถ้าหากว่าให้ออกบวชก่อนเลยออกบวชรอเลยออกบวชรอพระ ราชกุมารนี้ จะออกบวช หลานก็ออกบวชเหมือนเดิมตามคำบอก คราวนี้ก็มาต่อเนาะต่อกันเลย ชนทั้งหลายเห็นดังนั้นจึงถามว่าพระผู้เป็นเจ้าหัวเราะ แล้วกลับร้องไห้ เห็นอันตรายสิ่งใดจะมีแก่พระลูกเจ้าหรือประการใดสงสัยเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เนี่ย จะมีเหตุเพศภัยอะไรกับพระราชกุมารหรือเปล่า ดาบสก็บอกเหมือนคำดำริแต่หลัง ที่ผ่านมานี่แหละ <laughs> ที่บอกไปเมื่อกี้นี่แหละ แล้วแถลงเหตุทั้งสองนั้นแก่บรมกษัตริย์ให้ทรงทราบ แล้วดำริสืบไปว่า แต่บรรดาญาติของอาตมาผู้ใดจะได้เห็นเมื่อได้ตรัสบ้าง พิจารณาก็ทราบว่านาลกะ ผู้เป็นนัดดาของอาตมะนั้นจะได้เห็นเมื่อได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญู จึงออกจากราชนิเวศตรงไปสู่เคหสถาน ของกนิษฐภคินี เรียกนารกะผู้หลานมาสั่งว่า ราชบุรุษแห่งพระเจ้าสุทโธทนะ มหาราชมีบุญมากกอบด้วยทวัตติงสมหาปุริสลักษณะ อันเป็นองค์พุทธางกูล เมื่อพระชนมายุล่วงไปได้35พรรษา จะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า เจ้าจะได้เห็น เจ้าจะทันได้เห็นพระองค์ จงบรรพชาคอยท่าตั้งแต่วันนี้ไปเถิดนะ รู้ด้วยนะว่าอายุ35พระชันษาแล้วจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ฝ่ายนาลกะผู้เป็นนัดดา จึง บังเกิดในตระกูลอันมีทรัพย์ถึง87โกฏโอ้โห87โกฏเราไม่ต้องไปคำนวณแล้วเนาะว่าเท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่ใช่คนยากจนแหละนะ เป็นคับบุคคล เป็นพับ บุคคล มีกุศลสั่งสมมามาก เมื่อได้สดับคำพระดาบสจึงดำริว่า พระ <coughs> ขออภัย พระผู้เป็นเจ้า เป็นลุงซึ่งจะมาสั่งสอนให้ประกอบในสิ่งอันมิได้เป็นประโยชน์นั้นมิได้มี โอวาทนี้เป็นประโยชน์แท้จึงรับคำพระดาบสว่าสาธุ แล้วให้ไปซื้อมาซึ่งผ้ากาสาวพัสตร์ กับบาตร ดินแต่ร้านตลาด ในขณะนั้นก็โกนผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์บรรพชาอุทิศเฉพาะพระมหาสัตว์กล่าวว่า ท่านผู้ใดเป็นอุดมมงคลในโลก ข้าพเจ้าขอบรรพชาเฉพาะสำนักท่าน ผู้นั้นแล้วบ่ายหน้าสู่ทิศซึ่งพระมหาสัตว์สถิต ถวายนมัสการด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วเอาบาตรใส่ในถลก สะพายขึ้นเหนือบ่าออกจากเคหสถาน ไปสู่ป่าหิมพานต์เจริญสมณธรรมอยู่ ในที่นั้น ก็หมายถึงว่าเมื่อบวชแล้วก็หันหน้า ไปทางที่พระราชกุมารอยู่ทางทิศที่พระราชกุมารอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะ บ้านของนาลกะเนี่ยอยู่ทางทิศใดของ พระราชกุมารเนาะแต่ว่าเขารู้เขาก็หันหน้าไปแล้วก็ทำคารวะขอบรรพชาอุทิศแด่ ท่านผู้ที่จะมาเป็นสัพพัญญู กาลเทวินดาบส ตายแล้วเกิดในอรูปภพ ส่วนนาลกะ ก็ได้เป็นพระอรหันต์ ส่วนพระการเทวินดาบสถึงกำหนดอายุ กระทำกาลกิริยาก็ขึ้นไป เกิด ในอรูปภพ ในที่นี้กล่าวความล่วงหน้าไปว่า ใน อปรภาคสมัยเมื่อบรมครูได้ตรัสแล้ว พระนาลกะ ได้มาสู่สำนักพระพุทธองค์ ทูลถามโมไนยปฏิบัติ จึงโปรดประทานพุทโธวาทให้สำเร็จ พระอรหันต์แล้ว พระนาลกะก็กลับไปสู่ป่าหิมวันตประเทศ ปฏิบัติโดยอุกฤษไว้ โดยอุกฤษตวัตได้7 เดือน พิจารณาทราบว่าจะสิ้นอายุสังขาร จึงไปยืนพิงสุวรรณบรรพต แห่งหนึ่งก็ดับขันเข้าสู่พระปรินิพพาน ในที่นั้นอ๋อ พระนาลกะนี่เป็นพระอรหันต์ ก่อนใครเพื่อนเลยเหรอเมื่อได้ฟังธรรมจาก ของพระพุทธองค์ ตอนเรียนไม่ได้กล่าวนะหรือกล่าวแต่อาตมาลืมนะ ถึงพระนาลกะเนี่ย หรือเขาไม่ได้ละเอียดถึงขนาดนี้นะ แต่อันนี้เขารจนาโดยละเอียดนะโดยพิสดารโดยละเอียด เราก็ได้ความรู้เพิ่ม <laughs> เพราะว่าที่เราเรียนเราก็รู้ว่าพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นพระสงฆ์หมู่แรกกลุ่มแรก เป็นพระอรหันต์กลุ่มแรก ใช่ไหมน่าจะใช่ <laughs> เอาไม่ต้องสงสัยต่อไปเลย <laughs> ประสูติ5 วันถวายพระนาม และทำนายพระลักษณะ32ประการ ลักษณะพระมหาบุรุษทั้งหมด32ประการ แต่ยังไม่ได้กล่าว ส่วนสมเด็จบรมกษัตริย์ครั้นถึงวันเป็นคำรบห้าจึงรับสั่งให้ โสรสสงฆ์องค์พระมหาสัตว์ด้วยหวังพระทัยว่าจะกระทำซึ่ง นาม หนมงคลถวายพระนาม จึงให้ตกแต่งพระราชพิภพ และ ประพรมด้วย จตุชาติสุคน และให้โปรยปรายซึ่งบุพชาติ มีข้าวตอกเป็นคำรบห้า แล้วให้ปูลาดซึ่งอาสนะ อันขจิตด้วยเงินและแก้ว ให้ตกแต่งซึ่งอสัม พินปายาต ปณีต สาหารแล้ว ให้ประชุมกษัตริย์และพราหมณ์คฤหบดีเสนามุขอมาตย์ทั้งปวง พร้อมทั้ง พระราชนิเวศ จึงรับสั่งให้เชิญพระมหาสัตว์ อันประดับด้วยราชกุมาร ปราสาทนาภรณ์ สู่ที่มหามณฑลสันนิบาต แล้วให้นิมนต์ ทวิชาจารย์ ทั้งหลายล้วน ถึงซึ่งฝั่งแห่งไตรเพททางคศาสตร์108 คน มานั่งเหนือปณีตาอาสน์ ให้บริโภคซึ่งมธุปายาสแล้วเลือกสรร ได้พราหมณา8 คน ล้วนมีคุณวิทยาประเสริฐ กว่าหมู่พราหมณ์ทั้งหลายกว่าหมู่พราหมณ์ทั้งหลาย เชิญให้ขึ้นนั่งเหนืออาสน์อันสูง แล้วให้เชิญพระโพธิสัตว์ไปสู่สำนักพราหมณ์ทั้ง8 คน เมื่อพิจารณา พระลักษณะและพราหมณาจารย์ทั้ง8นั้นมีนาม รามพราหมณ์ 1ลักษณะ พราหมณ์1ยัญญพราหมณ์1ทุชพราหมณ์1โพชพราหมณ์1สุทัตตพราหมณ์1สุยาพราหมณ์1โกณฑัญญพราหมณ์1ล้วนรู้ไตรเพทลึกซึ้งยิ่งกว่าพราหมณ์ทั้งปวง ได้ทำนายพระสุบิน พระราชเทพี แต่วันแรกปฏิสนธิลงสู่พระครรภ์ และพราหมณ์ทั้งเจ็ด เว้นแต่โกณฑัญญะ ผู้เดียวพิจารณาเห็นพระลักษณะของพระมหา สัตว์บริบูรณ์จึงยกนิ้ว หัตถ์ ขึ้นทั้งสองนิ้ว แล้วทูล ทำนายทั้งเป็นสองประการ พระราชกุมารกอบด้วยทวัตติงส มหาบุรุษลักษณะพร้อมทั้ง32จะมีคติสองประการพีวสถิต อยู่ในฆราวาสจะได้เป็น บรมจักรพรรดิ พิวะออก ทรงบรรพชาจะได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ๋อ นี่พราหมณ์มาทำนายแล้ว ต่อไปก็ จะได้ว่าถึงเนื้อหาของพระมหาพระลักษณะบุรุษ ทั้ง 32 ประการ แต่ตอนนี้ เวลา 12 นาทีแล้ว <laughs> ก็คงจะต้องขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร